วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อุทยานหินเขางูฮะที่ราชบุรีฮะ เมื่อคืนนี้ฝนตกฮะเช้าๆนี่ก็ยังตกเดี๋ยวตอนนี้หยุดแล้ว ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแล้วเนี่ยฮะ อุทยานหินเขางูเป็นสะพานนะ ตัวไฮไลท์น่าจะอยู่ตรงนี้นะ หิน อากาศดีมากเลยเช้าๆนะ สะพานแขวนนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆข้ามไปดูฮะ นู้นไปไกลทางโน้นมีศาลาฮะจะมีลิงด้วยทางโน้น พิกัดก็อยู่ที่ ราชบุรีฮะ น่าจะเป็นอำเภอเมืองนะ ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะก็แวะมาเที่ยวได้นะ อุทยานหินเขางู ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยที่จะเดินเข้ามาเที่ยวกันแล้ว นะสวยมากเลย
สะพาน ข้ามคลองข้ามน้ำ มันเดิน
ลิงมันเดินตามฮะ อุ้ยข้างในมีลิงฮะลิงหลายตัวนะ นู่นนู่นก็มีนะ มาด้วยเว้ย เล่นดนตรีด้วยฮะ สะพาน
โอ้มันปั่นเรือแล้ววะ อะ เหรอ คนไม่ค่อยมีเนาะ